จีนจัดการเรื่องรถยังไง ป้ายทะเบียนก็มีสี ภาษีก็ลดให้ รถก็วิ่งได้ไม่ทุกวันนะคะ ป้ายทะเบียนรถในจีนนะคะ คือถ้าสังเกตดูดีๆนะคะ เขาไม่ได้มีแค่เลขนะทุกคน แต่ละสีเนี่ยจะมีความหมายด้วยนะคะ สีของป้ายเนี่ยก็บ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้เป็นของใคร ใช้พลังงานอะไร แล้วก็ได้สิทธิพิเศษอะไรบ้าง ซึ่งสีที่เราเห็นบ่อยที่สุดนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเนาะ อันนี้ใช้กับรถยนต์ส่วนตัวทั่วไปก็จะเป็นรถยนต์สันดาปหรือว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันนะคะ สีเหลืองนะคะก็จะเป็นรถบรรทุก รถโดยสาร รถแท็กซี่อะไรประมาณนั้นเลยค่ะ ถ้าเป็นสีขาวนะคะก็จะเป็นแนวราชการ ทหาร ตำรวจ ส่วนสีแดงนะคะก็จะเหมือนบ้านเราเลยค่ะ ก็คือจะเป็นรถที่ยังไม่ได้จดทะเบียนแบบถาวรนะคะ ก็คือเหมือนรถใหม่ที่เพิ่งซื้อมาแต่ว่ายังทำเรื่องไม่เสร็จ และที่เยอะไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็คือป้ายสีเขียวค่ะ อันนี้สงวนไว้ให้กับรถพลังงานใหม่เช่นรถไฟฟ้า รถไฮบริดนะคะ ซึ่งเป็นสีที่บอกว่ารถคันนี้รักโลกนะจ๊ะ ซึ่งพอเห็นป้ายสีเขียวก็รู้เลยว่ารถคันนี้ได้สิทธิพิเศษเพียบเลยค่ะแต่นุ่นจะเล่าต่อนะคะว่าได้อะไรบ้างนะคะ ตอนที่นุ่นไปจีนคือคุยกับคนขับตีตีหรือว่าแอปเรียกรถนะคะ ก็คือได้ความรู้มาเยอะเลยค่ะ รูปแบบของป้ายนะคะ ก็จะเป็นอักษรจีนจังหวัดนะคะ ตามด้วยอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z ตามด้วยตัวเลขหรือว่าตัวอักษร 5 ตัวนะคะ จากอักษรจีน